ซึ่งปัญหาของน้องแบงค์ในวันนี้นะคะก็คือมุมกรามนั่นเอง โดยการปรับรูปหน้าวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ botox ในการช่วยปรับรูปหน้านั่นเองค่ะ โดยการฉีดเข้าไปที่มุมกรามก็จะทำให้หน้านั้นเนี่ยเรียวขึ้นเพิ่มความมั่นใจได้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineDay ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กันในชุดกาวแบบนี้นะคะ เราอยู่กันในช่วงหมอออกตรวจนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีเคสหนุ่มหล่อนะคะมาปรึกษาหมอนะคะ เรื่องของใบหน้านั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ในในเคสวันนี้นะคะก็คือเคสของน้องแบงค์นั่นเองค่ะ ซึ่งน้องแบงค์นั้นเนี่ยเป็นพิธีกรนะคะ แล้วก็เล่นพวกซีรีส์ด้วยนะคะ วันนี้น้องมาปรึกษาเพราะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจอยากให้หน้านั้นเนี่ยดีกว่าเดิมเรียวขึ้นแล้วก็ดูแบบได้รูปมากขึ้นนะคะ และหลังจากที่วันนี้นะคะหมอได้ประเมินหน้าน้องแล้วนะคะ ก็พบว่าน้องเนี่ยมีขนาดกรามนะคะที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้ฉีด botox กรามนะคะ เพื่อช่วยปรับรูปหน้านั่นเองค่ะ โดยการฉีด botox กรามนั้นเนี่ยก็จะทำให้ได้หน้าที่เรียวขึ้นละมุนขึ้นได้รูปมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ หมอก็แนะนำให้ฉีด botox lifting ไปด้วยนะคะ ซึ่งการฉีด botox lifting นั้นเนี่ยก็คือเป็นการฉีด botox ที่ชั้นผิวด้านบนนะคะ เพื่อช่วยทำให้ผิวชั้นบนนั้นเนี่ยหดตัว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนก็จะทำให้ผิวนั้นเนี่ยดูยกขึ้น กรอบหน้าดูชัดขึ้นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วจริงๆ botox นั้นเนี่ยมันทำมาจากอะไร จะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ จริงๆหมอเคยทำคลิปเกี่ยวกับ botox ไปแล้วนะคะ สามารถไปดูได้นะคะในช่วงของหมออยากเล่านะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเคสของน้องจะเป็นยังไงบ้าง เราจะเจ็บหรือเปล่านะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งปัญหาของน้องแบงค์ในวันนี้นะคะ ก็คือมุมกรามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาปรับรูปหน้ากันนะคะ โดยการปรับรูปหน้าวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ botox ในการช่วยปรับรูปหน้านั่นเองค่ะ โดยการฉีดเข้าไปที่มุมกรามก็จะทำให้หน้านั้นเนี่ยเรียวขึ้นเพิ่มความมั่นใจได้นะคะ แล้วก็ฉีด lifting นะคะ เพื่อช่วยยกกระชับผิวชั้นบนนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหมอก็ได้ฉีด botox ให้กับคุณแบงค์ไปนะคะโดย
ครับ
เราฉีดกันไปที่บริเวณกรามนะคะ แล้วก็ฉีด lifting นั่นเองค่ะ กรามนะคะก็จะทำให้ปรับรูปหน้าทำให้หน้าเนี่ยเรียวขึ้นได้รูปมากขึ้นนะคะ ส่วนการฉีด lifting นั้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวนั้นเนี่ยยกกระชับขึ้นกรอบหน้าชัดขึ้นนั่นเองค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บอะไรเลยครับ
โอเคค่ะโดยหลังทำนะคะก็อย่างที่บอกไปว่า
ครับ
lifting นั้นเนี่ยจะเริ่มเห็นผลที่ สอง สัปดาห์นะคะ จะรู้สึกว่าหน้าดูยกขึ้น ดูกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ ส่วนกรามนั้นเนี่ยจะเห็นผลที่ สี่ สัปดาห์นั่นเองค่ะ และผลลัพธ์ของ botox ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ แนะนำให้ฉีดทุกๆ หก เดือนนั่นเองค่ะ โดยการปฏิบัติตัวหลังทำนะคะ ก็แนะนำว่าให้งดในกลุ่มของพวกทรีทเมนต์ความร้อนต่างๆนะคะประมาณ
ครับ
สอง สัปดาห์นะคะ เราก็จะเริ่มเห็นผลที่ สามถึงสี่ สัปดาห์ โดยในช่วงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกตึงๆ เมื่อยๆได้นิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะหล่อแล้วค่ะ
อืม